ครับผมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สยามพารากอนนะครับหัวรถมันติด แต่เช้าเลยเหรอแล้วผมจะไปทันกิจกรรมไหมเนี่ยโอ้ตื่นตั้งแต่8 โมงครึ่งไม่ทันกิจกรรมสักวัน โห ตอนนี้ครับผมนะเราเจอกับฝูง people ครับฝูงซอมบี้ The World War Z โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมดูฮะ ท่านผู้ชมดูครับผม เละตุ้มเป๊ะลาลาเละตุ้มเป๊ะอะ ครับท่านผู้ชม ยอดเลย คือบอกก่อนว่าวันนี้ความจริงผมมาแต่เช้าเลยอะมาตั้งแต่9 โมงอะครับแล้วผมว่าจะมารอเอาของที่บูธนี้อะแต่ บอกเลยว่าคงจะมาช้าเกินไปอะครับคุณลองดูฝั่งนู้นอะฝูง people อะฮะ ประมาณ 800,000 คนอะ คนทั้งหมด 800,000 คนกำลังยืนรอของรางวัลเพียงแค่25 ชิ้นด้วยผมก็เลยตัดสินใจแบบว่าโอเคผมให้คน 800,000 คนนั้นลุ้นกันแล้วกันผมมายืนทำใจและจะกลับบ้านครับผมนะก็กับงานเกมก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวผมจะเดินทางไปเมกาพลาซ่าครับผมนะไปซื้อ BBGUN ให้ผู้ชมดูหน่อยเพราะหลายคนอยากเห็นผมรีวิวอะไรรีวิวร้าน BBGUN ที่ผมไปซื้อโอเคกูจัดให้โอเคไปเดินทางกันดีกว่าครับผม
Dance slow, dance slow, dance slow, dance slow ถึงจะมาช้าแต่ว่ามาชัวร์ในเวลาโชว์ Dance slow, dance slow กูยัง rolling ยัง smoke weed เหมือนกับพลา
ครับตอนนี้เราถึง เมกาพลาซ่าที่ร้อยแล้วก็ เรากำลังเดินทางไปรับประทานอาหารเนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยที่มาเมกาพลาซ่าเนี่ยต้องได้มาที่นี่ทุกครั้งเลยทุกคนเลยเวลาหิวนะฮะเชสเตอร์เตรสนั่นเองครับผมนะนั่นคือไอเคนนะฟินเซตอะไอเคนอะเชสเตอร์เตรสอะนะบางคนไม่รู้จักอะไรผมขึ้นหน้ามันให้ นะฮะ นั่นจะแป๊ะๆหน่อย โอเค เราก็รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ แต่เราจะทำการเดินทางไปร้านขาประจำดีกว่าที่ผมเป็นขาประจำเขานะจะบอกว่าเป็นขาประจำผมมันก็ไม่ถูกต้องนะฮะเพราะว่าผมไปร้านเขาบ่อยผมต้องเป็นขาประจำเขาอยู่ชั้น3ข้ามบันไดนะฮะบันไดเลื่อนอ๋อนี่ไงเจอบันไดเลื่อนแล้ว
บันไดเลื่อนไม้อะนะ
ไม่ใช่บันไดเลื่อนไม้บันไดเลื่อน diamond อะเพชรอะนะฮะ บันไดทั้งบันไดนี่เขาจะทำจากเพชรหมดเลย เหนื่อยจังว่าเล่นกับมึงเนี่ยนี่ไงเจอละข้างบันไดเดี่ยวเขาเรียกว่าข้างบันไดเดี่ยวครับผม
แล้วมีแบบบันไดคู่ว่าบันไดแฝดเนี้ย
มี บันไดคู่บันได8อ่ะมีอะไรว่าบันได3ก็มีบันได4อะไรอย่างเงี้ย นะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
อ้าว
ถ่ายคลิปมาเลยวันเนี้ยพี่ มาแบบไม่ให้รู้ตัว มาแบบ เงียบๆเมื่อวานกับเมื่อวานซืนไปไทยแลนด์เกมโชว์มาครับ
จัดไป
วันนี้ก็เลยแบบมาจัดซะหน่อยครับผมนะ มาเสียเงินซะหน่อยนะฮะ
ไปจัดกับพี่แบ๊กเลยแล้วกันให้อย่างนั้น ผมหลบก่อนดีกว่า
เขินอายเหรอพี่
ครับผม
โอ้ยเขินอายดิผมก็ติดตามพี่อยู่ช่องใครนะ
เมกิครับผม
พี่เมกิจจำครับผมนะพี่เขาก็ไปเที่ยว
ขอบคุณครับ
vlog กันอยู่นะครับพวกนี้
พี่ครับช่วยผมหน่อยเร็วเหลือตีนตายแล้ว มีเป็นตัวไหนอะไรยังไง
ตัวไหนแนะนำต้องให้เอาไฟฟ้า
ไฟฟ้า มีปืนถูก
รัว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 
มีปืนถูกนะแล้วคุณภาพดี GG เพิ่งมาใหม่
เอาแล้ว
ซึ่งไม่ต้องไปซื้อแพงเหมือนคราวก่อน
ครับ
มันเลทกระสุนมันดีอ่ะเอามัน
อยากได้สักสองกระบอกอะพี่ปืนยาวครับพี่
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผม
เอ๊ะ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 
ตื่นเต้นวะ
แล้วบอกจะมาปืนพกไปเถอะ
พี่เบียร์
นี่ไง
มันดังฮะดังในโลกโซเชียลฮะ
โอ้ตัวนี้ดีนะ
ถือว่าเพิ่งมาใหม่
พี่ว่าตัวไหนดีพี่เบียร์ชอบตัวไหน
อันนี้เพิ่งมาใหม่
คุ้มในเรื่องราคา
คุ้มราคามากๆราคาแค่ 5,000 กว่าบาท
อ๋อ
แต่เลทกระสุนนี่แบบ ไม่น่าเชื่อ
อันนี้ดึงออกมาได้ไหมฮะ
ดึงได้ถอดได้เลย
ขออนุญาตลองครับผม
เอาเลยเอาเลย
โอเค โหเบาด้วย เอาวุ้ยนี่มันเหมือนใน PUBG นี่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
มันพอ
MC
M4 โหสุดยอดมากอ่ะตัวเนี้ยเอา
IS <laughs> ง่ายจัง <laughs> ไม่คิดอะไรก่อนสักนิดนึงเหรอ
ไม่คิดพี่ผมไม่ค่อยชอบคิดเยอะ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลองไอ้นี่ให้ดูหน่อยนิด
ผมอยากได้แม็กแบบไม่ปั่นเลยพี่
ได้
ซื้อแยกมันจะดีเหมือนกันไหมพี่
ได้ ดีครับแต่ต้องโหลดเอาเนาะ120 นัด
อ๋อ
อันนี้ให้ดูก่อนคำว่ามันมีระบบ จูนได้ จากเดิมเราปรับมาที่
ครับ
semi
ครับ
อารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหมปรับมา
ครับ
auto แต่ทีนี้เรากลับมา semi ยิงหนึ่งนัด แล้วอุบไกลไว้อุบไว้ไม่ต้องไอ้นี่
ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไม่ให้เกิน10 วิพอไฟมันขึ้น โอเคไฟขึ้นแล้ว ปล่อยปึ๊บปรับมาที่ลองยิงก่อน semi ก็ปกติกลับมาที่ auto กลายเป็น3 นัด เห็นไหมฮะ
อ๋อเป็น burst mode
ใช่จูนได้เลยในราคาแค่นี้เดี๋ยวกลับไป auto เหมือนเดิมก็
รอ10 วิเหมือนเดิมครับ
เปลี่ยนกลับ ใช่ครับรอไฟขึ้นพอไฟขึ้นก็ค่อยเปลี่ยน
มันก็จะแดง
โอเค
โอเค ใช้ auto กับ semi นี่แหละ
ใช่
ซัดยาวเลยครับผมนะ <laughs> หนึ่งตัวแล้วได้หนึ่งตัวแล้ว <laughs> ซื้อของเร็วจังเลยเวลาซื้อบีบกันเนี่ยซื้อเร็วตลอดเลย
ไปไม่ถูกเลยดูนี่
AK ตอนนั้นผมมีแก๊สไปแล้วครับ
ทีนี้ GSK ป่ะอ๋อเราเพิ่งสั่ง
สั่งไป
DE ไปเอาก่อนที่ส่งไปให้
ใช่แล้วก็คาไปด้วย
พาไปล่าสุด
เพิ่งส่งเมื่อวานซืน
อ๋อคาครับ
ใช่ครับ
ถ้าอันนี้ผมให้ส่งได้ไหมครับพี่
ได้เดี๋ยวผมส่งไปให้เหมือนเดิม
ไม่ต้องแบกกันนะ
ได้เลย
ได้ตัวหนึ่งแล้วนะพี่เบียร์มีตัวไหนแนะนำป่ะที่แบบอยากได้อยากโดนคลิปอะอะไรเงี้ยของกูก็เบื่อของมึงอะพี่บอกแค่นี้
ได้
ไปไม่ถูกเลย
<laughs> เอาจริงผมอยากได้คลิปเวกเตอร์อีกสักกระบอกนะ
คลิปนะตอนนี้มีแต่เป็นไฟฟ้าธรรมดาตัวแก๊สไม่มี
ใช่ เอาตัวไฟฟ้าครับ
อ๋อไฟฟ้ามี
เนี่ยแป๊ะดูด้านนี้ไหม
ตัวนี้น่าจะหลายตังค์นะพี่นะ
ก็ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่นะพี่แม็ก
อ๋อได้อยู่พอได้อยู่
3,500 โอเคไม่สูง ลองดูไหม
แต่ผมอยากได้เป็นไฟฟ้ามากกว่าพี่
ใจ อันนี้ก็ไฟฟ้า
ไฟฟ้าไฟฟ้า
ใช่ อ่าใช่
ครับตัวนี้เลยเอาตัวนี้เอา ผมดูรีวิวของไอ้นี่นะครับที่เขายิงนะครับ ของพี่ๆส่งมาใช่ไหม
ใช่
คือมันสุดยอดมากอะตัวนี้ พี่ต้องเอาไปยิงอะไรวะพี่ยิงบ้านเราไหม เอาให้บ้านเราแตกอะพี่
บ้านอะไรทำอะไรบ้านอะไรกันอยู่
ยิงโซฟาแม่
เราไม่ได้ทำบ้านเลยครับพี่ก็บ้านผมเนี่ยแหละ
อ๋อ
พาม
แม็กตัวนี้ก็เป็นแม็กไฟฟ้าด้วยนะครับ
ครับ มันจุได้กี่พันนัดนะพี่
ยังไม่ดูสเปคอะไรเลยครับ
ขึ้นมาเลยขึ้นมา
ผ่านไม่ยอด
มีตัวเดียวแล้ววันนี้
ตัวเดียวครับ
โอ้โหผมมาเปิดซิงเลยนะตอนนี้มีคนเปิดไปยังครับมีไหมยัง
ไม่มีครับมีตัวเดียวเราก็มีตัวเดียว
เฮ้ย มันต้องใช้ 123A อ่ะ2ก้อนพี่
โอเครู้เรื่อง
อ๋อเป็นถ่านแล้วครับพี่
ฐานเพื่อป้อนกระสุนอัตโนมัติ
อ๋อ
หนึ่งแม็กไฟฟ้าแล้วก็มีลูกดัมมี่มันให้ด้วย
โอ้โหลูกนี้คือแบบว่า
เงาวับแหละ
ลูกดัมมี่เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเสียบไว้
แต่มันไม่กระเด้งนะพี่นะ
ไม่ครับ
มันเสียบเฟกไว้เฉยๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โคตรเท่
ไก่ก็เป็นแบบเดียวกับตัวนู้นนะครับ
ระบบการบังคับสวิตช์เหมือนกัน
แล้วถ่านนี้ชาร์จได้นะพี่นะ
ชาร์จได้ครับอันนี้เป็นถ่านชาร์จ
โอ้ my goodness โอเคได้สองตัวนี้แหละ น่าจะจบที่สองตัวนี้แหละวันนี้นะพี่นะ
ได้ครับ
อ๋อ โอ้โห
สุดยอดจัดไป
เอาเจอแฟนคลับครับผม อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอ๋อสุรินทร์ค่ะ
อ๋อมาจากสุรินทร์เลยเหรอมางานเกมเหรอครับ
ไม่ค่ะน้องเขาปิดเทอมค่ะ
อ๋อเลยพาไปเที่ยวโอเคได้ครับผม พอเรากดค้างปุ๊บมันก็จะโอ๊ย
สะกิดตัวนี้
ตกใจ <laughs> สะดุ้งผมนึกว่ามันพุ่งขึ้นมาโอ้
นี่นะ สะกิดออกมา
โอเคครับ
แล้วก็กรอกเข้าไปเลย
เปิดตรงนี้ขึ้นมา เอาใส่เข้าไป
โหได้เยอะนะผมว่าน่าจะได้
เป็นพันอ่ะเป็นพันครับเป็นพันเฮ้ยอยากให้ผมเอาปืนพวกนี้ไปยิงอะไรก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมแต่ไม่ใช่ยิงผมกับแม่ผมแล้วก็เอาไปยิงคนนะฮะไม่ใช่นะฮะ
เป็นพันนะ
ผมว่าน่าจะ เจ็บหนักอยู่ถ้าโดนนะฮะตื่นเต้นน่ะ ได้ตัวใหญ่เลยอ่ะอันนี้ประมาณ 13,000 ใช่ไหมพี่
ตัวนี้อยู่13
13,500 ใช่ไหม ตอนแรกก็จะเอาปืนพกครับผม แต่เปลี่ยนใจแล้วมันเปลี่ยนใจกลางคันตอนกินข้าวอยู่ ปุ้งแคกแคกปุ้งแคกแคก เนี่ยเป็นไง สุดยอดป่ะนาย ดูฮะปืนตัวนี้ บรรจุได้เป็นพันๆนัด ยิงจนกว่าแบตจะระเบิดแล้วฮะอันนี้ โอเคของครับผม ตอบ auto แล้วพี่
โอเค
โอเค
อันนี้คือมัน reload อยู่ตลอดใช่ไหม
reload ตลอดครับเราต้องคอยยิงมัน ครับโอเค
เหมือนมีแรง recoil เหรอ โอ้โหไส้แตกไส้แตกอย่างนี้
โอ้โห ชอบจริงๆเลยไอ้จังหวะอย่างเงี้ย
เลทอย่างนี้ไส้แตก นะ
แตงโมนี่เละเป็นขี้เลย
แตงโมอีกแล้ว
ยิงแตงโม ยิงแตงโมอีกแล้ว
จะถอดตัวนี้ ก็เลื่อนมาจับที่ตรงนี้ แล้วก็งัดขึ้น เพื่อเอาสายออกนะครับ ก็ปิดกลับมา
โอเคครับ
เลื่อนนิดนึงพับได้ฮะตัวนี้เป็นคันลังดึงหลอกเผื่อถ้าแบบ
อ๋อ
นึกขึ้นได้จะขึ้นลำเหมือน
แอคแอคครับแอค
ประมาณนั้นเลย อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
ชอบแอคเลยชอบแอค
ถอดก็ บิด มันมีตัวกดนิดนึงแล้วก็เลื่อน
ปึ๊บเอาแบตออก
เอาแบตออกเก็บง่ายกว่าเดิมครับ
เอาแบตไปด้วยครับ
ได้ครับ
แบตใหม่ไปด้วยครับเท่าไหร่20,000 กว่าแล้ว ตังพอไหมเนี่ยโทรหาแม่ก่อน ผมเอามาแค่20,000 กว่าเอง
ครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามไปเอาที่บ้านเดี๋ยว
อ๋อ
ไปเก็บที่ระยอง
เป็นอะไรที่สุดจริงๆครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า อีกแล้วครับผม นะฮะคือผมมาร้านนี้บ่อยนะฮะบ่อยมากแล้วก็ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายคลิปครับ เดี๋ยวต่อไปผมมีเรื่องอยากจะได้อีกอย่างหนึ่งคือนี่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าร้านนะครับพี่ อันนี้เป็น ร้านที่ผมมาเยี่ยมป้าเขาบ่อยมากเลยครับ
ป้ามายิงข้างนี้
ผมเอาสโคป2 อันนี้นะ
อ่ะครับลูกให้แป๊บพิเศษลูก
ครับแล้วก็ธนู
อ่ะดูเลยลองหยิบให้น้องหน่อย
อ่ะผมชอบธนูบอกนี้ด้วยแค่นี้ครับ2
ครับลูกโอเคครับ
อันครับ
มีกระสุนเมกาเพิ่มไหม
ลูก
ชอบ
คะ
กระสุนเพิ่มไหมแป๊ะ
มากเลยครับ ขอกระสุนพอมีอยู่
กระสุนเพิ่มปะ
เอออ๋อหนู
ครับผม
มีนะคะ
มีใช่ไหมลูกอ่ะ
มีครับ ป้าฝากร้านหน่อยครับป้า
ครับขอบคุณครับฝากร้านด้วยนะครับน้องแป๊ะ
ป้าก็บอกชื่อร้านสิ
อยู่ตรงข้าม
ร้าน ตรงข้ามร้านบิ๊กกัน
ร้าน โอเคร้านตรงข้ามบิ๊กกันครับผม
เทอร์โบนะครับลูกร้านเทอร์โบ
ร้านเทอร์โบนะฮะยอดมาก
น้องแป๊ะมาอุดหนุน
ครับผมก็อย่าลืมครับผมนะร้านเทอร์โบตรงข้ามร้าน BBGUN กับร้าน BBGUN ด้วยครับสะพานเหล็กข้ามบันไดเดี่ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะบันไดเลื่อนเดี่ยว
บันไดเลื่อนเดี่ยวครับผมนะ
เอาอันไหนน้องแป๊ะป้าแถม
โอ้ไม่เป็นไรผมมีแล้ว
แถมให้
ให้ป้า
โห
ป้าแถม
แถมให้
ป้า
ป้าแถมให้เอาติดหรือไม่ติด
คือได้แล้วครับได้แล้วมีแล้ว
หนึ่งห่อ
อ่า
น้องแป๊ะให้
โอ้ป้า
ป้าให้
ป้าแถมให้
โอ
ป้าแถม้ ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมนะเราได้
ขอบคุณครับ
scope ที่ผมอยากได้มานานแล้วตอนนี้ได้มาแล้วฮะผมมีทั้งปืน Nerf ทั้ง BB แบบเต็มบ้านหมดเลยผมชอบปืนมากเลยอันนี้ส่งได้ไหมพี่ฝากส่งได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่รวมให้
ฝากส่ง Nerf gun ด้วยขอยิงนะครับยิงบาร์โค้ดนะฮะเดี๋ยวนี้เขามีระบบยิงนะฮะของธนาคารอะไรก็ไม่รู้ครับผม เขาไม่ได้จ่ายครับผม
ยังจะว่าอยู่
มาไหนไปยิงนี่ไปยิงบาร์โค้ดดิ นี่
ถ้าเขาเห็นก็กรุณาส่งการสนับสนุนอะไรมาบ้างให้
ใช่ครับ นี่ครับผมนะ ธนาคารเลยนะธนาคารเขียวๆเนี่ย ยิงเข้าไป 21,000 ครับ โป้ง เรียบร้อยครับผมโอนแล้วครับพี่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ตัวเบาเลย
เฮ้ยจะประคอง
แล้วนะอยู่นี่กี่วัน
ครับซ้ายขวาซ้ายขวา
ตัวเบาแล้วประคองหน่อยโอ้โหเบา
โอ้เอเนเซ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 โอเซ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 
แย่เลย
สองคนนี้นี่
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ก้นเลยแพะ
ครับแม่ขอบคุณมากครับมาก
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมนั่นแหละครับท่านผู้ชม สุดยอดมากๆเลยครับผมคือต้องบอกก่อนว่าอย่างที่คุณเห็นนะเขาบริการได้ดีมากจริงๆแบบการ take care อะไรเงี้ยก็หลังจากที่เราได้ทำการไปซื้อ BBGUN เสร็จแล้วนะครับ ก็ ตอนนั้นท่านผู้ชมคงได้รู้แล้วแหละว่าผมซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ
เออมีคนชอบถามเยอะมากเลย
เดี๋ยวผม ถามเยอะมากเลยนะ ถามเยอะมาก ก็ขอขอบคุณแล้วกันนะผมนะกับการที่มางานเกมนะฮะ ก็จะมางานเกมมาไปเปรี้ยวไปเรื่อยเปื่อยอะนะ ขอบคุณจากใจจริงที่รับโดนจบ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ เริ่มจะเหนื่อยแล้วละเงินหมดแล้วอยู่กรุงเทพไม่ได้แล้วครับผมนะ เมื่อเราเงินหมดแล้วเราต้องกลับบ้านครับผมเพียงแค่คุณกด like Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนให้ผมที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์นะอยากให้ไปที่ไหนคอมเมนต์เลย โอเคเจอกันครับสวัสดีครับ